สวัสดีค่ะพบกับรายการเต็มๆโชว์ค่ะ
วันนี้มาอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่
พืชสวนโลก
ผู้สวนโลก
เฮ้ยจากพืชสวนโลก
และพวกเราก็จะมารีวิวนี่เลย
อ่า อะไรคะ
มันสามารถบังคับเจ้าตัวนี้ได้ค่ะ
เออเป็นโกคาร์ทขนาดเล็กหรือเปล่า
มันก็จะแบบเราก็จะนั่งแล้วเราก็บังคับจากตรงนี้ค่ะ
เออเขาเรียกว่าอะไร
เอาเลยนะ
โกคาร์ท
กูคาดกูคาด
อื มเคยเล่นมาก่อนไหม
ก็เคยครั้งหนึ่งค่ะ
เหรอหนูเคย
หนูเล่นห้างพอพ่อบอกรอนี่ไม่ต้องเล่นแล้วหนูยังเล่นอยู่
อื
<laughs> คือมันสนุกค่ะ
ม
มันคือว่าวันนั้นน่ะ หนูอยากเล่นมากเลย ในที่สุดหนูก็ได้เล่นค่ะ
อือหือคราวนี้เล่นที่กว้างๆเลยนะ
เย้
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
พร้อมหรือเปล่า
น้องมา
นอกจากหนูมาคนนี้แล้วมีใครมาด้วย
ท่านแม่
ท่านแม
ท่านแม่ปั่นจักรยาน
่ เออท่านแม่ปั่นจักรยานใช่ไหม ท่านแม่พร้อมจะลุยด้วยใช่ป่ะ
ลุย
พร้อมหรือยัง
พร้อมตากล้องพร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเค ไปกันเลยเดี๋ยวขอประกอบก่อนประกอบก่อน
ไป ประกอบก่อนอ๋อต้องประกอบก่อนประกอบก่อน
อึบ
เป็นไงบ้าง
คือหนูต้องยืนไป <laughs> คือ
ทำไมอ่ะ
ใช่มันหนัก
อืม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่พืชสวนโลกค่ะ มีคนเอา เอานี่มาด้วยสกูตเตอร์มาด้วยค่ะ บางคนก็อาจจะเอาจักรยานมาได้หรือของที่เอาไว้อะไรพวกเนี้ย
อืม
แบบเดินทางอะไรพวกเนี้ยแต่สำหรับหนูหนูจะเอามารีวิวค่ะว่ามันได้จริงหรือเปล่า
อืม
หนูเคยเล่นแล้วสนุกมาก ใช่ก็ว่าจะเอามารีวิวเพื่อนๆค่ะสเก็ตบอร์ดของเราก็ชาร์จแบตเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้หนูสั่นมากตอนนี้หนูสั่นมาก อืม เออสั่น
เข้ามาแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ
เอออยู่ที่ไหนนะ
เออ
พืชสวนโลก
พุทธโลก
เฮ้ยทำไมจำไม่ได้อ่ะ อ่ะ
ไป ไปประกอบรถกัน
เดี๋ยวก่อน เออประกอบรถกันมา
รถกันค่ะ นี่คือรถของเราไม่ใช่รถยนต์นะคะทุกคน
อืม
ถ้าใครอาจจะเข้าใจผิดบอกเลยไม่ใช่รถยนต์ <laughs> มาเริ่มจากข้างนี้ก่อน
เป็นไง
นี่บังคับได้แล้ว
เหรอตอนแรกทำมันมีอุปสรรคไงเหรอ
คือ ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ตอนนี้ใส่ได้ยัง
ใส่ได้แล้วค่ะเพราะ
โอเค
ที่ทำได้ก็เพราะว่าตากล้องของเราค่ะ
<laughs>
ตากล้องของเราเคยเป็นนักมวยค่ะ
เกี่ยวอะไรกับนักมวยอ่ะ
อ่ะไปกันต่อ
เดี๋ยววิธีการเขาทำยังไงตอนประกอบเขาทำยังไงประกอบ
คือว่าเขาต้องแกะตรงที่มันเป็นสายๆออกมาค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เอามารัด คือลอดเข้าไปแล้วก็ค่อยเอามาใส่ตรงนี้
อือฮึ
ตรงนี้ลอดออกมาแล้วก็เอามาติดค่ะ
อืมตอนนี้ก็กลายเป็น
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นรถ
จาก เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอ่าเป็น โกคาร์ทโกคาร์ทเอ
เอาโกคาร์ทนั่นแหละ
อ โกคาร์ทไม่ใช่สกูตเตอร์โกคาร์ทโอเคพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวโชว์หน่อยเวลาเลี้ยวจะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวยังไง
ก็ต้องยกข้างใดข้างหนึ่งค่ะ
เออ
อย่างเช่นหนูจะไปทางนี้
อ่ะฮะ
หนูก็ต้องยกข้างนี้
เออ
อย่างเช่นหนูจะไปทางนู้น หนูก็ยกข้างนู้น
อืมถ้าตรงอ่ะตรง
ถ้าเราอยากไปตรงเราก็ยกพร้อมกันเลยค่ะ
กดลงไปใช่ไหม
ถ้าเราอยากถอยหลังก็ยกยกขึ้นมา มันก็จะถอยหลังค่ะ
อ๋อดึงถอยหลังใช่ไหม
ค่ะ ไปกันเลย
อ่ะแม่ไป ไง
ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดเลย
ทำไม
เพราะเดี๋ยวมันจะไปเองอาจจะตกหลุมเลยก็ว่าได้
บรรยากาศเป็นไงครับ
ร้อนมากที่เชียงใหม่เนี่ย กรุงเทพน่าจะสบายนะ พระเจ้าสมเด็จพระพุทธบินมหา สนุกมากเลยค่ะ
เออ บรรยากาศมันเหมือนกับตอนตอนใส่เดินป่ะ
อืม ก็เหมือนแต่แค่สบาย
สบายตรงไหน
ไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องเดินเออมันเหมือนกับใส่นั่งไหม อืม นั่งสบายใช่ไหม
ไม่ต้องปั่นอะไรด้วย แค่บังคับแค่นี้
เลย จะไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โห เย็นมาก บรรยากาศพืชสวนโลกบางครั้งก็ร้อนบางครั้งก็เย็นเนาะ ก็เพราะว่ามันมีลมพัดมา
ตอนนี้เต็มจะไปไหน
อ๋อกำลังไปที่วัดค่ะ
หอหอคำหลวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่นั่นเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ อ๋อ หอคำหลวง เรากำลังไปที่หอคำหลวงแล้ว หัว พระเจ้าอยู่หัว
สาธุยัง
สาธุถ้าหนูปล่อยมือมันก็จะไหลลงมาน่ะ
ไป
โอ้โห ลมเย็นมาก สนุกมากเลย แม่ลองขี่นะ หนูจะสอน
แม่ไม่เคยเล่นได้เลยอ่ะ
พ่อวางแผนกับหนูไว้นานแล้วแต่หนูกะว่าจะไม่ให้ให้ไม่ให้แม่เนี่ย
โอเคแม่ขึ้นนั่งเลย
ไม่นั่งเลยค่ะ มันดื้อด้านเนี่ย ใช่มันดื้อ แม่ก็เอาเท้าเหยียบแล้วงอเข่าอะไรพวกเนี้ย ใช่แม่ก็งอเข่า เอออย่างนี้ แล้วแม่ก็บังคับ แม่ถ้าแม่อยากไปทางนู้นแม่ก็ต้องยกข้างนี้ขึ้น
เหมือนจะง่ายกว่ายืนนะ แม่ทรงตัวไม่ได้ไง
อืม
ยืดขาไปหน่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงเลี้ยวได้ละ
นะคุณแม่เก่งแล้ว ก็มันเนี้ยมันมันไม่มีให้มันเลิศอ่ะ เอาหนีเฉย
เป็นไงเต็มแม่ใช้ได้ไหม
อืม
ไปกินน้ำดิไปกินน้ำ ง่ายง่าย
เป็นไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้
ดีมากเลยค่ะทำให้สบายไม่ต้องหงายเงิบด้วยคือตอนยืนนะแม่ยืนไม่ได้เลยค่ะแต่พอนั่งนะคุณแม่สบายดีค่ะ มันดีกว่ายืนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันได้นั่ง คือไม่ต้องเดินไปไหนเลยไงใช้เป็นแรงงานจากรถ
อือฮึ
แล้วเราก็แค่บังคับไปอยากไปทางนู้นก็ไปทางนู้นอยากไปทางนี้ก็ไปทางนี้
อืมแล้วเท่าไหร่อ่ะทราบไหมที่ว่าที่มาต่อเนี่ย
No
สองพันกว่าบาท บอกสิ
สองพันกว่าบาทค่ะ
บอกสิ
น้องเต้มอยากจะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็ติดตามที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของน้องเต็มเขาจะแจ้งเตือนให้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย